สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคาวบอยทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brian Gaming กันแล้วกันนะครับ แล้วในวันนี้เราอยู่ในเกม Red Dead Redemption ภาคที่สองกันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ ห้า ม็อดเพิ่มความสมจริงให้กับ NPC ในโลกของเกม Red Dead กันนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่หนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ กดติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กด subscribe ช่อง Brian Gaming ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว mod นะครับ บาง mod ผมก็ได้สอนลงในช่องไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีบาง mod ที่ผมก็ยังไม่ได้สอนลงนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆได้ดาวน์โหลดกันที่ใต้ description ก็แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามี mod อะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับ มาดู mod อันดับที่หนึ่งกันครับ mod อันดับที่หนึ่งก็จะเป็น mod พฤติกรรมของ NPC ที่มีชีวิตชีวาและก็เป็นธรรมชาติมากนะครับ mod ตัวนี้ก็ได้เพิ่มประชากร NPC มากกว่า สองร้อย ชีวิตนะครับเข้ามาในเกม Red Dead นะฮะ และก็ตามจุดต่างๆ อย่างเช่นสถานีรถไฟแบบนี้นะครับ ก็จะได้เพิ่มประชากรมาเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ในสถานีก็จะมีพวกอุปกรณ์ประกอบฉากนะครับ อย่างเช่นพวกกระเป๋าเดินทาง หรือว่าตัว NPC ที่นั่งรอรถไฟอยู่ในสถานีนะครับ แล้วก็ในส่วนของร้านค้าทั่วไปเนี่ย ก็จะมี NPC เข้าไปเลือกซื้อแล้วก็ เลือกชมสินค้านะฮะ ดูมีชีวิตชีวาและก็เป็นธรรมชาติมากนะฮะ ถ้าเราไม่ได้ลงม็อดตัวนี้นะครับ ร้านค้าทั่วไปนี่ก็จะมีแค่เรากับพ่อค้านะฮะ ที่ มีกันอยู่แค่สองคนนะฮะ NPC ที่เข้ามาเลือกซื้อสินค้าแล้วก็เลือกชมสินค้าเนี่ย ก็จะเป็น NPC ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ผู้พัฒนาม็อดก็ได้ใส่ใจ รายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างมากนะครับ ก็ผมชื่นชอบนะฮะม็อดตัวนี้เป็นอีกหนึ่งม็อดที่ดูมีชีวิตชีวาแล้วก็เป็นธรรมชาติมากนะครับทำให้สถานีรถไฟหรือว่า ในเมืองต่างๆในร้านค้าต่างๆไม่เหงาจนเกินไปนะฮะ แล้วก็จะไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปเข้ามาซื้อนะฮะ ก็จะมีกองกำลังทหารเข้ามาเลือกชมสินค้าด้วยนะฮะ ในทุกๆค่ำคืน NPC ก็จะมารวมตัวกันที่ร้านซาลูนหรือว่าร้านเหล้านั่นเองนะฮะ ก็จะมีการมาเล่นโป๊กเกอร์บ้าง มีการมาสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง ดื่มเหล้าจิบเบียร์ฟังดนตรี หรือว่าจะ มาตัดผมนะฮะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินดูบรรยากาศชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองกันครับบรรยากาศในยามค่ำคืนก็จะมีประมาณนี้นะฮะในร้านซาลูนนะฮะ นี่ฮะชั้นสองก็จะมีคุณลุงคนนี้ ยืนจีบสาวอยู่เลยครับ <laughs> อันนี้คือชั้นสองนะฮะซ้ายมีมีบริการให้เราใช้ด้วยนะครับแหม ก็จะมี cowgirl ด้วยนะฮะ ดูรอบๆชั้นสองกันนะครับ ดูมีชีวิตชีวามากนะฮะ คุณลุงคนนี้ก็จีบสาวอยู่นะครับผม <laughs> โอ้โหจีบสาวสองคนเลยนะฮะร้ายจริงๆครับถ้าเราไม่ลงม็อดตัวนี้นะก็ ในร้านซาลูนก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่นะฮะแต่ว่าก็จะไม่มากเหมือนกับการที่เรา ลงม็อดตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาได้เพิ่ม เอ็น พี ซี เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็พอถึงตอนเช้าเนี่ย เอ็น พี ซี ที่มาดื่มเหล้ามาสังสรรค์กันที่ร้านซาลูนเนี่ย ก็จะพากัน เดินทางกลับบ้านนะครับผม บางคนก็จะ เดินทางไปทำงานนะครับ ดูบรรยากาศ ดูชายคนนี้ครับโอ้โห แบกกระสอบ ออกจากร้านเลยเนี่ย เริ่มทำงานไวจริงๆเนี่ยแหม โอ้ดูบรรยากาศนี่ครับ พอไม่มีคนก็จะ โล่งๆนิดนึงนะฮะ แต่ละเมืองก็จะมีบรรยากาศที่แตกต่างกันนะฮะอย่างเช่นเมืองที่ผมอยู่ในตอนนี้ก็คือเมืองแอนเนสเบิร์กนะฮะช่วงตอนบ่ายๆเนี่ยเมืองปิดตัวลงนะครับผู้คนที่ทำงานในเมืองก็ ออกมาใช้ชีวิตตามเมืองนะครับในเมืองก็จะมีผู้คนมากมายดูคึกคักเป็นพิเศษนะฮะ เอ็น พี ซี ก็มาใช้ชีวิตมาทำธุระมาพูดคุยเดินเล่นอ่านหนังสือพิมพ์บ้างนะครับตามสถานีรถไฟก็ดูคึกคักไม่แพ้ในเมืองเลยนะครับ มาดูม็อดอันดับที่สองกันบ้างนะฮะ ม็อดอันดับที่สองก็จะเป็นม็อดเพิ่มแก๊งต่างๆเนี่ยเข้ามาในโลกของเกม Red Dead นั่นเองนะฮะทั่วทั้งแมปทั่วทั้งแผนที่เลยนะฮะเป็นอีกหนึ่งม็อดที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะฮะมันทำให้ตัวเกม ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะฮะขี่ม้าไปตรงไหนก็จะเจอกับแก๊งเหล่านี้เยอะมากนะครับ ไม่ได้มีแก๊งเดียวนะครับมีหลายแก๊งมากแล้วก็ แต่ละแก๊งก็จะมีกิจกรรมแล้วก็ ชีวิตประจำวันของ แต่ละแก๊งเนี่ยที่แตกต่างกันนะฮะ บางแก๊งก็ อาจจะมีการขนส่งเสบียงบ้างหรือว่าแก๊งบางแก๊งอาจจะลาดตระเวนอยู่ตามไร่ของชาวบ้านนะฮะแก๊งแต่ละแก๊งก็จะมีเอกลักษณ์และก็สไตล์ในการแต่งตัวไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็น อ่าแก๊งนี้ก็จะมีผ้าผูกคอสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของหน่วยงานในอำเภอนะฮะ เชอริฟนั่นเองนะฮะ เป็นการย้ายนักโทษนะฮะ ก็ไม่ได้มีแค่ สองสาม คนนะฮะที่ย้ายนะครับ จะมี เชอริฟเนี่ย ควบคุมแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เยอะมากนะฮะ เป็นสิบ สิบคนเลยนะฮะ เรามาส่องดูกันว่ากลุ่มไหนโดนจับนะฮะ อ่าผ้าพันคอสีเขียวนะครับ ที่โดน <laughs> ในอำเภอจับนะครับ แก๊งแต่ละแก๊งนะครับ ก็จะมี พื้นที่หรือว่ามีอาณาเขตที่ตัวเองดูแลอยู่นะฮะ ถ้ามีแก๊งอื่นมาพัวพันด้วยเนี่ยก็อาจจะโดน โจมตีจากแก๊งเจ้าถิ่นได้นั่นเองนะครับ ตามที่เห็นในวิดีโอนี้นะครับ โดนสอยร่วงไป สองคนนะฮะ อันนี้แก๊งผ้าผูกคอสีเหลืองนะครับ เป็นฝ่ายชนะได้นะครับ แต่ก็มี อาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็นอกอาณาเขตเมืองก็จะมีการปะทะกันด้วยนะครับ ระหว่างแก๊งนะฮะ ดูฮะ สองรุมหนึ่งนะครับผม แต่โดน หนึ่งเนี่ยเก็บเรียบนะครับ แหม โห สุดจัดจริงๆครับ ในเมืองก็จะมีนะครับ ในเมืองก็จะมีการปะทะกันของแก๊งด้วยนะฮะ คราวนี้เป็นแก๊ง ผ้าผูกคอสีเขียวชนะนะครับ บริเวณ สถานีรถไฟก็ไม่เว้นนะครับ โดนไล่ไปแล้วครับ อันนี้สองรุมหนึ่งนะครับผม แก๊งโน้นไปแล้วครับ มีคนเดียว ก็โดนตามไปเก็บเหมือนเดิมนะครับผม ไม่รอดเหมือนกันนะครับ โอ้ มันทำให้ไม่ว่าจะในเมืองหรือนอกเมืองดูอันตรายนะครับผม ดูครับ <laughs> แหม อันตรายจริงๆนะครับผม โอ้โห นี่ครับ ขนาดในเมืองนะเนี่ยครับ ยังนอนกันระเนระนาดเลยนะครับ โอ้โห อันตรายจริงๆนะฮะ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งแก๊งพวกนี้นะครับ ก็จะมีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม อย่างเช่นการยิงกันกับ เหล่าเชอริฟ เหล่านายอำเภอนะครับ บางครั้งฝ่ายแก๊งก็จะแพ้บ้างนะครับ หรือว่าในครั้งนี้ ฝ่ายเชอริฟเองเป็นฝ่ายแพ้นั่นเองนะครับ ดู สมจริงขึ้นมากเลยนะครับผม ดูเถื่อนขึ้นมากเลยนะฮะ ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะครับผม ถ้าเราไปคนเดียวนะฮะ แก๊งพวกนี้ก็สามารถโจมตีเราได้เช่นกันนะฮะ พวกเขามีพรรคพวกกันอยู่หลายเมืองนะครับ ถ้าเราเนี่ยมีเรื่องกับเขาอีกเมืองนึงนะฮะ พอจะเดินทางไปอีกเมืองนึงนะครับ ขี่ม้าอยู่ดีๆแบบเจอเขาเนี่ย เขาก็อาจจะเล่นงานเราได้นะฮะ อย่างตัวอย่างในคลิปนะครับ โอ้โห มันดูอันตรายจริงๆนะครับผม ถ้าเดินทางคนเดียว ถ้าเข้ามาเยอะกว่านี้ก็อาจจะไม่รอดละครับ มาดูม็อดอันดับที่สามกันบ้างนะฮะ ม็อดอันดับที่สามของเราก็จะเป็นม็อดเพิ่ม เอ็น พี ซี Cowgirl นะฮะเข้ามาในตัวเกมนั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่ว่ากันนะครับ ตัวเกมเดิมๆเนี่ยก็จะมีแต่ผู้ชายใช่ไหมครับมีแต่คาวบอยนะฮะผู้หญิงเนี่ยส่วนมากไม่เป็น แม่บ้านแม่เรือนหรือว่า ประชาชนคนธรรมดานะครับก็จะไม่มีผู้หญิงแบบสไตล์แบบนี้เลยนะครับ ม็อดนี้ก็จะได้เพิ่มแบบผู้หญิงสไตล์แบบ cowgirl นะฮะเข้ามานะฮะ พวกเธอเนี่ยก็จะ อยู่รอบๆเมืองบางทีก็จะขี่ม้าบ้างขี่รถเกวียนบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในเมืองซะส่วนใหญ่นะครับผมที่เราสังเกตเห็นนะฮะ จะมีอยู่ทุกเมืองเลยนะครับผม cowgirl ไม่ใช่ว่าอยู่แค่เมืองวาเลนไทน์นะฮะสตรอเบอรี่ก็จะมีนะครับผมเมืองเซนต์เดนิสเมืองโรดมีหมดนะครับผม แอนิเมชันของ ตัวละคร เอ็น พี ซี พวกนี้ก็จะบางทีก็ยืนสูบบุหรี่ บางทีก็ยืนธรรมดาเฉยๆนะฮะแต่เราเนี่ยอย่าไปหาเรื่องพวกเธอนะครับผมเพราะพวกเธอมีปืนนะครับผมอาจสวนเราได้ด้วยนะครับผมเราอาจจะจบชีวิตได้เลยนะครับ ต่อมาม็อดอันดับที่สี่นะครับ ม็อดอันดับที่สี่ก็จะเป็นม็อด เพิ่มแหล่งซ่อนตัวของโจรทั่ว map นะครับผมจำนวนเยอะมากนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่งเลยนะฮะ ก็ ใน map ของเราก็จะมีสัญลักษณ์หัวกะโหลกสีขาวแบบนี้นะครับผมทั่ว map เลยนะฮะ ก็จะเป็น แก๊งโจรแคมป์โจรแบบนี้เลยนะครับ โจรก็จะมีแอนิเมชันในการ ดูหนังสือดูสมุดพักผ่อนบ้างนะครับ เห็นไหมครับมี เราก็สามารถเข้าไปโจมตีได้นะฮะ เหมาะสำหรับสายที่แบบว่าชอบยิงชอบปะทะมากเลยนะครับผมม็อดตัวนี้ ถ้าผมขี่ม้าแล้วมาเจอเนี่ยผมก็วิ่งใส่แน่นอนนะครับผมแต่ว่าต้องคิดดีๆนะครับเพราะว่าโจรค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ พวกโจรเนี่ยการแต่งกายแล้วก็สไตล์เนี่ยก็จะแตกต่างกัน ตามแต่ละสถานที่นะฮะผมบางกลุ่มก็จะ แต่งกายคล้ายๆกันนะครับผมบางกลุ่มก็จะ เป็นลัทธิบ้างนะฮะหรือว่าจะเป็นการแต่งกายที่หลากหลายก็มีนะครับ การจะเข้าไปปะทะซึ่งซึ่งหน้าก็ อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าก็ ระวังตัวนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเยอะมากนะครับ อาจจะมี พรรคพวกที่ขี่ม้าเนี่ย มาเสริมทัพก็ได้นะครับ มีการเฝ้ายามของพวกมันด้วยนะฮะสำหรับค่ายโจรพวกนี้นะครับผมเราต้องลอบเร้นเอาด้วยนะครับบางครั้งนะฮะ บางครั้งก็เข้าซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้เลยนะครับผม ก็เอามันอย่างเดียวครับผมม็อดตัวนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่ง mod ที่ สายยิงชอบนะครับผมสายเข้าปะทะชอบก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเรากำจัดโจรหมดเนี่ยเราก็จะได้รับตังค์ด้วยนะครับ mod อันดับที่ ห้า อันดับสุดท้ายแล้วนะฮะ mod นี้ก็จะเป็น mod อาวุธของ NPC ที่หลากหลายนะฮะ mod ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนสำหรับตัวอาวุธของ NPC นะครับอย่างเช่นเจ้าหน้าที่แบบนี้นะครับก็จะมีการพก ลูกซองบ้าง ปืนแลนแคสเตอร์บ้างปืนสั้นบ้างนะครับหลากหลายหลากสไตล์นะครับไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่นะครับที่พกปืนไม่ซ้ำนะครับประชาชนทั่วไปก็ถ้าเราไปโจมตีเนี่ยพวกเขาก็ใช้อาวุธแบบไม่ซ้ำกันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่ผมกำลังปะทะอยู่ พวกเขาก็จะพก ปืนลูกซองบ้างปืนไรเฟิลบ้างนะครับปืนสั้นบ้าง เพื่อนๆก็สามารถลงแล้ว ลองเข้าไปดูนะครับผมว่า มันจะ ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนนะฮะ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับห้า mod ที่ผมมาแนะนำในวันนี้ก็ ถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์แล้วก็ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน part ที่สองก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ